สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคอไม้ประดู่นะครับประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับจะมีอยู่ สองทรงด้วยกันนะครับราคาเท่ากันนะครับ 2,000 ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 2,000 ถ้วนนะครับ จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เป็นตัวทรงใหม่นะครับเป็น ตัว ท้ายโค้งนะครับ ใครอยากได้ทรงนี้ก็สั่งเป็นกำคอประดู่ท้ายโค้งนะครับราง K1 นะครับตัวนี้ราคา 2,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกำคอประดู่ท้ายยางนะครับ ก็จะมีต่อท้ายยางนะครับตัวนี้ จะเป็น2ทรงนะครับดูเอานะครับใครชอบทรงไหนลักษณะแบบไหนนะครับก็ สั่งแบบนั้นนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับราง K1 ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรูรับสาย PE ตรงนี้นะครับสาย PE จะเข้าไปฝังตัวอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็ฝังตัวอยู่ในรางตลอดแนวนะครับเวลายิงนะครับมันก็จะคลายตัวตามลูกดอกไปข้างหน้านะครับโดยที่สายมันฝังอยู่ในตัวรางนะครับทำให้มัน มีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายต่อผู้ยิงนะครับ สายไม่ขึ้นมาพันกับยางกับปีกนะครับเพราะว่ามันล็อกอยู่ในรางเลยนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับตัวนี้ปลอดภัย 100% นะครับรับประกันให้เลยนะครับว่าไม่มีอาการลูกดอกติดขัดแน่นอนนะครับปลอดภัยต่อผู้ยิงแน่นอนนะครับลูกดอกก็ไม่ขาดทิ้งบ่อยๆนะครับ ระบบไกนะครับเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับนะครับตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับเวลาเรา ใช้งานนะครับก็จับลูกดอกนะครับ ผลักเข้ามาชนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับมันก็จะดึงลูกดอกเข้ามานะครับเนี่ยครับล็อกแล้วนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งกรณีก็คือ จับดันเข้าเลยนะครับ นี่ครับดันเข้าเลยแบบปกติก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ บางกรณีลูกดอกเงี่ยงมันสั้นมันจับดึงเข้ายากนะครับ เราก็ผลักเข้ามาชนครับแล้วก็กดตรงนี้ลงนะครับเนี่ยครับ ตัวช่วยล็อกนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ safe นะครับเป็น safe นกนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมให้ฟรีซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีนะครับเรื่องระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับใช้กันไปยาวๆ 10-20 ปีส่งกลับมาเคลมได้นะครับ ยังซ่อมฟรีอยู่ตลอดเลยนะครับ ที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดยาง1ชุดลูกดอก1ลูกนะครับตามนี้เลยนะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตามตัวอย่างที่เห็นนะครับ ชุดนี้คือพวกนี้คือตัวอย่างนะครับที่เราเอาให้ไปก็จะเป็นของใหม่นะครับนี่เราเอามาโชว์เฉยๆนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ ปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายทรงนะครับ หลายราคานะครับ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับ ไล่ให้ดูลายไม้นะครับ ไม้ประดู่ นี่ก็เป็นรุ่นท้ายยางนะครับ ราคา 2,000 ส่งฟรีปลายทางนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท้ายโค้งนะครับ ท้ายโค้งตรงนี้นะครับ ก็ 2,000 เหมือนกันนะครับ ฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่ครับ สนใจเลือกทรงแบบไหนนะครับ ตัวไหนมันสวยงามกว่ากันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เลือกเอานะครับ 2,000 จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ